Power Amp ขับ สิบแปด นิ้วได้ข้างละ สอง ดอกอิ่มๆครับ มีป้องกันสายช๊อตด้วย สิบสอง นิ้วได้ข้างละ สี่ ดอกนะครับ แรงๆเลย มีป้องกันสายช๊อตครับ Class D Switching หนึ่ง ยู เล็กๆ น่ารักครับ ขนาด หนึ่ง ยู ลึก สิบสอง นิ้วนะครับ น้ำหนักรวมๆประมาณ แปด กิโลนะครับ น่ารักเลยนะครับ สิบแปด นิ้วได้ข้างละ สอง ดอก เน้นๆ เนื้อๆเลยนะครับ แรงๆเลยนะครับ ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท รวมค่าจัดส่งครับ เก้าพันเก้าร้อย บาท รวมค่าจัดส่ง สเปคนี้แจ่มๆเลย หน้าตาหล่อๆเลยนะครับ ขนาดแท่น หนึ่ง ยู นะครับ ลึก สิบสอง นิ้ว ท่านใดอยากได้ก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า หก สี่ หก สาม ศูนย์ นะครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี จี ที อี ซี เอช หนึ่ง เก้า เก้า สาม นะครับ ช่างก๊อฟนะครับ โอเค จัดไปครับ จัดไป